สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันในชั่วโมงสุดท้ายนะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ก็เราจะมาทบทวนงานในวันนี้แล้วก็การบ้าน วันนี้มีการบ้านอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
โอเค เพราะฉะนั้น คุณส้มมีการบ้านอะไรไหมคะ ไม่ได้มีใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วมีงานค้างอะไรไหมคะวันนี้
มีคณิตศาสตร์ครับหนูยังคณิตศาสตร์ตรวจเรียนคณิตศาสตร์ยังไม่เสร็จครับ
โอเค เดี๋ยว คนไหนที่มีโจทย์
ผมมีคณิตศาสตร์ครับที่ยังไม่เสร็จ กับไทย
คุณครู
ข้อที่ยังไม่เสร็จ
ฟังก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มีโจทย์อยู่นะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะขึ้นช่วยทำให้ เดี๋ยวถ้าใครมีโจทย์นะคะ เดี๋ยวจะให้แชร์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะช่วยให้ทำในชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฟังก่อนค่ะ นอกจากคณิตศาสตร์แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
วิทยาศาสตร์สองอันครับศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ และงานที่คุณครูจะต้องสั่งเพิ่มให้ทำต่อด้วยก็คือคัดคำศัพท์นะคะ
และคำศัพท์
คัดคำศัพท์ ซึ่งเราหยุด2วันเนี่ย
เราฝึกสองวัน
ซึ่งเราหยุด2วันอ่ะ คุณครูจะให้คัดทั้งหมด10คำ ซึ่งมันจะเป็นคำสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวมาก
ครูครับเสร็จนั่นครับ15คำครับ
เดี๋ยว ไปดูก่อนนะว่าคำศัพท์ที่จะให้คัดคือคำที่เท่าไหร่ต่อจากคราวที่แล้วก็คือคำที่71ถึง80นะคะ คัดต่อนะคะ คราวที่แล้วเราคัดถึงคำที่70ไปแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ฝากไว้นะทุกคน ยังไม่ต้องเสร็จในชั่วโมงการบ้านก็ได้ แต่ฝากให้ไปคัดต่อในเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือคำที่71ถึง80 สังเกตไหมมันมีแต่คำสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยให้คัดถึง10คำนะคะ คำแรกคือ look at นะคะ look at แปลว่ามองดูที่ คำที่72 him him ในที่นี้เป็น pronoun นะคะ เป็นคำสรรพนามที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ him แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ her h e r her แปลว่าเขาผู้หญิงก็เป็น pronoun เหมือนกัน เป็นคำที่เป็นคำสรรพนามที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ me ก็เหมือนกันนะคะ me แปลว่าตัวฉัน can can เป็น verb นะคะ เป็นคำกริยา แปลว่าสามารถ dance พวกนี้เป็นคำกริยาหมดเลย dance dance แปลว่าเต้น swim ว่ายน้ำ run วิ่ง sing ร้องเพลง skip ข้ามกระโดดนะคะ ทั้งหมด 10 คำนะคะ มีแต่คำสั้นๆนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงการบ้านถ้าเราเคลียร์งานค้างทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็ทำคัดคำศัพท์ต่อได้เลยนะคะ
เรียบร้อยคุณครูขอครูเทพกับคุณครูแป๋วให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอคุณครูส่งมาแป๊บนึง
คุณครูค่ะหนูไม่เสร็จวิชาประวัติศาสตร์
อ่า
ประวัติศาสตร์ครูแคปไว้ให้แล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอระหว่างที่รอวิชาที่จะทำงานค้างนะคะก็ฝากเรื่องคำศัพท์ไว้ก่อนนะคะทุกคน คัดต่อไปได้เลยนะคะถึงคำที่80นะคะ71ถึง80
เมื่อตอนนี้ตารางใบพักคำศัพท์ผมหายนะครับ
คุณครูได้คณิตมาแล้วนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำงานค้างคณิตกันนะคะก็คำศัพท์เนี่ยเราไปคัดเสาร์อาทิตย์ได้นะลูกบางคนก็คัดเสร็จหมดแล้วนะคะครูจะเอาจอลงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ครูส้ม ขึ้นสไลด์คณิตให้นะคะ
เด็กๆวิทยาศาสตร์นี่มีแค่4ข้อใช่ไหมเอ่ยวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคคุณครูครูเทพส่งให้คุณครูแล้วแต่ว่าเป็นรูปภาพนะคะอาจจะดูยากสักนิดนึงนะ เดี๋ยวคุณครูเปิด คณิตให้ดูก่อนเนาะ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับ เห็นครับ
โอเค
ครูครับผมขอดูข้อ 3 เลยครับผมขอดูข้อ3ครับที่เป็นผู้เลย
ค่ะ ข้อ 3 3 ทุกคนไปทีละข้อใครยังไม่เสร็จข้อ1เปิดไมค์บอกคุณครูนะคะ
เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ
เอาคนยังไม่เสร็จ
ผม
ได้ยินเสียงครูหรือเปล่าคุณครูบอกคนที่ยังไม่เสร็จ
ครูครับ ผมยังไม่เสร็จครับ
ข้อ 1
ผมยังไม่เสร็จ
โอเค ยังไม่เสร็จข้อ1นะเขียนก่อน ไปทีละข้อนะคะถ้าทุกคนจะดูกันทุกข้อครูก็เปิดให้ดูไม่ได้ค่ะ ไปทีละข้อเนาะ
ผมเสร็จแล้ว
ก็เพื่อนบางคนยังไม่เสร็จนะคะ
เสร็จข้อนี้แล้ว
ก็รอค่ะก็รอ เพราะเพื่อนบางคนยังไม่เสร็จ
โหจดลบง่ายๆเลย แม่ไปตลาดซื้อปูทะเลราคากิโลกรัมละ625บาท ปลาเก๋าราคาถูกกว่าปู142บาท ปลาเก๋าราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ ถูกกว่าเราอยากจะรู้ก็คือต้องเอาไปลบกันนะคะ อยากจะรู้ราคาของปลาเก๋า
ผมถึงตรงเรียน
เราจับเวลาดีกว่าส้ม
อยากให้ผม
เราจะให้เวลาเขียนข้อ1 5 นาที
ตอนนี้ออกถึงคำ
ข้อหนึ่งผมเสร็จแล้วครับ ผมรอข้อสองครับ
คนไหนเสร็จแล้วก็เงียบไว้ค่ะ คุณครูถามคนที่ยังไม่เสร็จนะคะ
ตอนนี้ผม รอข้อสามครับตอนนี้ผมถึงกิโลกรัมครับกิโลกรัมข้างล่างครับ
ฟังนะคะ เดี๋ยวจะจับเวลานะคะ ข้อ1จะให้เวลาเขียนต่ออีก5นาทีเท่านั้นนะคะ คนไหนที่เขียนไม่เสร็จก็แคปไว้เลยค่ะ ไปทำทีหลังได้นะคะ เริ่มจับเวลาณบัดนี้ เพราะไม่อย่างนั้นนักเรียนก็จะไม่ตั้งใจเขียนนะคะ ถ้าไม่มีเวลากำหนดก็จะ เขียนไปด้วย ทำนู่นทำนี่ไปด้วย คุยเล่นกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องตั้งใจเขียนให้เสร็จก่อนนะคะ ผ่านไปแล้ว1นาทีนะคะ เหลืออีก4นาที ผ่านไปแล้ว2นาทีนะคะ เหลืออีก3นาที
ผมเหลืออีก2บรรทัด
ครูครับจะดีอะครับพอถ้ามันเป็นปุ๊บแบตผมหมดแน่นอน
เปรมจะออกก่อนก็ได้นะไปชาร์จแบตก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ
ว่า
สายชาร์จติด
มาฉันไปก่อนไป
สายชาร์จอยู่ใกล้ๆตัวครับ
ค่ะ
อ๋อ
เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ
เหลืออีก2 นาที คนไหนที่ยังเหลือเยอะๆอยู่แคปไว้เลย
หนูแคปไว้แล้วหนูก็ เขียนแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะข้อหนึ่ง
ตาม 3ข้อเลยค่ะ
มาไปข้อสามได้เลย
ใจเย็นนะคะ เราไปทีละข้อนะคะ
วัยรุ่นใจร้อน
ใจร้อนมากไหมใจร้อนทำเองเลยดีกว่า ไม่ต้องรอคุณครู
ไม่มีโจทย์ครับ
เป็นอุปกรณ์ครับผมเป็นอุปกรณ์
ถ้าใครใจร้อนทำเองเลยนะคะ ทำเองเลย
ผมไม่ใช่เดือดร้อนครับผมเป็นเรื่องอุปกรณ์
เหลืออีก1 นาที
หนูเหลืออีกบรรทัดเดียวพอดีเลย
ใครยังไม่เสร็จเร่งมือเลยค่ะ เหลือ1 นาทีแล้ว หมดเวลา หมดเวลานะคะ ในข้อ1ครูส้มไปข้อ2ได้เลยค่ะ
ไปข้อสองนะคะครูไปข้อสองแล้วนะ
ข้อ2นะคะ คนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ไม้บรรทัดยาว 30 เซนติเมตร ดินสอยาว 16 เซนติเมตร ดินสอยาว 19 ดินสอสียาว 19 เซนติเมตร ไม้บรรทัดยาวกว่าดินสอสีเท่าไหร่ เขาอยากจะรู้แค่ดินสอสีว่ายาวเท่าไหร่ ซึ่งดินสอสีนั้นมี ความยาว เขาอยากจะรู้ว่าไม้บรรทัดจะยาวกว่าดินสอสีเท่าไหร่ ซึ่งดินสอสีนั้นมีความยาวน้อยกว่าไม้บรรทัดก็คือต้องออกไปลบกันนะคะ ซึ่งโจทย์ที่ให้มาคือมันมีตัวหลอกด้วยอะไรที่ไม่เกี่ยวเลยคะ
ดินสอครับ
ดินสอยาวไม่เกี่ยวในโจทย์เลยแต่เขาเอามาทำไมก็ไม่รู้นะคะ เราเอาแค่ไม้บรรทัด30เซนติเมตรมาลบกับดินสอสียาว19เซนติเมตรเท่านั้นส่วนดินสอยาว16เซนนี่ไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะแต่เขาแค่เอามาไว้ในโจทย์เท่านั้นเองเราก็เอาไม้ตั้งโจทย์นะคะไม้บรรทัด
รู้ตลกครับ
30ลบ 19
ดิน 6 เซนติเมตรเนี่ยเขาเอามาหลอกเราทำให้เรา
เขาเอามาหลอกเฉยๆใช่นะคะ
ใช่แล้ว
เราต้องดูเราต้องฉลาดต้องอ่านโจทย์ให้ครบทุกตัวนะคะเวลาทำข้อสอบอะไรประมาณนี้ ก็คือต้องดูว่าเขาถามมาถึงอะไรเขาให้หาคำตอบอะไรเราต้องหาสิ่งนั้นไม่ใช่ดูแค่ผ่านๆนะคะอันนี้คือเขาเอามาหลอกใช่เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เราจะต้องดูอะค่ะว่าโจทย์ต้องการถามอะไรเราโจทย์ต้อง เขาให้อะไรมาก็จริงแต่คือเขาอาจจะให้ข้อมูลที่หลอกมา เราก็ต้องอ่านโจทย์ทบทวนโจทย์ดีๆนะคะแล้วก็ดูซิว่าโจทย์เนี่ยต้องการถามอะไรเรานะ
เราจะได้รู้ใช่ไหมคะว่าเวลา เขามา เขาขโมยอะไรเราเราจะได้แก้ปัญหาเองได้ใช่ไหมคะ
ขโมยเหรอลูก
ขโมย
เกี่ยวอะไรกับโจทย์คณิตศาสตร์ลูก
ใช่ค่ะแต่ เขาขโมยแหวนเพชรไปแล้วเขาหา ทางหลอกหนูเราจะได้ ไม่ต้องไปแจ้งตำรวจจับเลยแล้วก็จัดการเขาโดยที่เอาเขาไปขังเองเลยค่ะ
จับเวลาเหมือนเดิมนะคะในข้อที่2 5นาทีเหมือนกันนะคะเท่ากันกับข้อ1นะคะ
ครูครับผมทำได้ข้อสองแล้วเหลือครับ
คนไหนเสร็จแล้วก็เงียบไปก่อนนะคะตอนนี้ให้เพื่อนที่ยังทำไม่เสร็จทำต่อนะคะ คนที่เสร็จแล้วก็รอข้อที่3นะคะหรือไม่ก็ไปคัดคำศัพท์รอก่อนนะคะ
คุณครูครับจับเวลา
ผ่านไปแล้ว2นาทีนะคะ
หนูถึงบรรทัดสุดท้ายแล้ว ผมเสร็จข้อ2แล้ว ข้อ3ผมยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
ไหนใครยังไม่เสร็จข้อ2บ้างคะ
ผมเพิ่งถึงคำว่าสอบ
ผมหาแล้วครับ ผมดูวิธีทำไมมันทัดยาวครับ
น่ารักจังเลย
ทุกคนปิดไมค์
เหลืออีก1 นาที
คุณโต
ชินถ้าไม่ทันแคปไปก่อน
1 นาทีแล้วเดี๋ยวจะไปเลย
ชินแคปข้อ2ไว้ก่อนเลยค่ะชินนะชินเพิ่งถึงวิธีทำเอง
ชินบอกว่าถึงวิธีทำขีดเส้นยาวอะครับก็คือตอบครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอเค เสร็จหรือยัง หมดเวลา ในข้อที่2ไปข้อที่3เลยค่ะ ข้อที่3นะคะ อั่งเปามีเงิน52บาท โฟโต้มีเงิน52บาท โมจิมีเงิน47บาท นำมารวมกันแล้วจะมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ง่ายมากเลยก็คือมาบวกกันทั้งหมดเลย ทั้งของเงินของโมจิ เงินของโฟโต้ แล้วก็เงินของอั่งเปานะคะ เพราะเราอยากจะรู้ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ ก็ต้องเอามาบวกกันทั้งหมดนะคะ ก็ต้องทำแสดงวิธีทำ ก็จะได้เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ
ผมเพิ่งถึง
52 บวก 52บวก47นะคะ
อ่านเปา
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เหลืออีกกี่นาทีครับ
ค่ะ อั่งเปาอยู่ที่ไหนแล้ว ปิดกล้องไปแล้วเนี่ยไม่เห็นว่านั่งเขียนอยู่หรือเปล่า ต่อไปนะคะ ข้อ3ทุกคนเสร็จแล้วจะไปดูงานค้างวิทยาศาสตร์นะคะ
เรียนไม่ได้
ต่อไปจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆคุณครูเทพเขาถ่ายรูปมาให้นะอาจจะไม่ชัดนะคะ
ไม่ชัดใจผมขยายได้เลยครับ คุณครูครับ
โอเค
คุณครู
อ่านเห็นไหมเอ่ย
คุณครูครับ
ใครเรียกคะ
คะ
ผมขอออกก่อนนะครับผมมีธุระ
ค่ะเชิญค่ะ
ไม่ชัด
วันศุกร์วันที่นะคะแล้วเขาก็เขียนข้อ1
แป๊บนึงเรียนจะส่งให้ตอนนี้เลยเหรอ
ปิดไมค์ก่อนนะคะปิดไมค์ก่อนนะคะ
คุณครูเขากำลังจะอธิบายนะคะอบรมไปแล้วนี่ไม่ฟังกันเลย
ข้อ1นะคะการคนไหนที่ไม่ชัดนะอ่านเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะแล้วก็ทุกคนก็ไปเขียนนะคะข้อ1การตอบสนองเมื่อได้รับแสง เป็นสิ่งเร้าเช่นไก่ขันบอกเวลาในตอนเช้า นกบินกลับรังในเวลาเย็นอันนี้คือข้อ1นะคะ ข้อ2การตอบสนองเมื่อได้รับอุณหภูมิเป็นสิ่งเร้า เช่นสุนัขระบายความร้อนโดยการหอบให้น้ำระเหยออกจากลิ้น เวลาสุนัขมันแลบลิ้นบ่อยๆใช่เลยนะคะมันร้อนนั่นเอง แล้วข้อ3นะคะ การตอบสนองเมื่อได้รับน้ำเป็นสิ่งเร้าเช่นอันนี้ไส้เดือนนะคะใครเห็นไม่ชัดไส้เดือนดิน เคลื่อนที่ไม่ใช่เคลือบนะลูกไส้เดือนดินเคลื่อนที่เข้าหาความชื้น
คุณครูครับอันนี้วิชาอะไรครับ
วิทยาศาสตร์ค่ะคนไหนที่ไม่เสร็จนะคะ4 ข้อ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วข้อที่4นะคะการตอบสนองเมื่อได้รับการสัมผัสเป็นสิ่งเร้า เช่นกิ้งกือที่เราไปสัมผัสมันใช่ไหมคะมันก็จะขดตัว กิ้งกือ
ใช่ครับใช่
ขดตัวเมื่อถูกสัมผัสกิ้งก่าเปลี่ยนสีตามต้นไม้
ผมไม่ยอมจับกิ้งกือ
เต่าหัวหดเข้าในกระดองเมื่อถูกสัมผัส นะคะมันก็คือ
คุณครูครับ
มันต้องการป้องกันตัวนั่นเอง
เปลี่ยนโฟมเป็นสีดำได้ไหม
คือมันเป็นรูปถ่ายนะคะคุณครูไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลย
ครูว่านี่ก็ชัดแล้วนะ
นะเด็ก
นี่ก็ค่อนข้างชัดนะคะ
ขนาดข้อสี่ตัว ขนาดข้อสี่ในมันไม่ค่อยเห็นชัดแต่หนูเห็นชัดค่ะ
เมื่อกี้ค่ะ อันแรกอะค่ะ ส้มเมื่อกี้ ชัดอยู่ ตอน
ๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ชัดไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ได้ค่ะอันเนี้ย ก็เห็นชัดอยู่นะคะ
ครูครับผมเขียนไม่พอครับเลยครับวิทยาศาสตร์ ผมก็เลยมาเขียนตรงนี้ไปเลยครับคำไหน
หมดสมุดเลยเหรอลูก
หมดแล้วครับ
สมุดหมด เริ่มเล่มใหม่มีไหมคะมีเล่มใหม่
ไม่มีอยู่ครับนี่ครับผมก็เลยมาเขียนตรงนี้เลยครับ
ไหม อ๋อนิดเดียวใช่ไหมคะเขียนไม่พอนิดเดียว
ใช่ครับ นี่ไม่เห็นถึงเล่มมาครับเล่มที่มันหมดไปแล้ว
อ้าวฟังไม่ต้องโชว์นะเขียนให้เสร็จเถอะเราอะ
ผมเขียนเสร็จแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวไปประวัติศาสตร์
เมื่อวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ประวัติศาสตร์นะคะ
เสร็จแล้วครับประวัติศาสตร์
มีเพื่อนยังไม่เสร็จนะลูก เดี๋ยวให้ครูส้มแชร์ขึ้นมานะคะ เป็นแผนภาพความคิดใช่ไหม
ก็จะ เห็นน้องคุณครูแคปมานะคะมันก็จะชัดได้ประมาณนี้แหละ
ก็
คุณครูค่ะหนูว่าชัดมากเลยนะคะ
ถึงวันพรุ่งนี้รอครับ
โอเคค่ะโอเค
ประวัติศาสตร์เสร็จกันหมดทุกคนยังคะ
หนูเขียนหัวข้อที่3แล้วค่ะ
ขอเสียงคนที่ยังไม่เสร็จหน่อยค่ะ
ใครยังไม่เสร็จประวัติศาสตร์คะ ไม่มีนะคะ ครูส้มก็จะเอาสไลด์ลงแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ มีงานค้าง
คุณครูคะ คุณครูคะ
ชินไม่ต้องตะโกนลูก
เปิดเทอมเมื่อไหร่
<laughs> ชินไม่ต้องตะโกนพูดดีๆลูกเปิดเทอมเหรอลูก เทอม2ก็คือ 1พฤศจิกายนนะคะตามกำหนดของกระทรวงนะคะ1พฤ
เคนเรายังไม่ได้ปิดเทอมเลยคะเคน
1 พฤศจิกาเอ้าให้มันเกิดนี่ครับผมที่ตัดธันวา
ศจิกา ใช่ ทุกคนตอนนี้การงานค้างหมดทุกอย่างยังคะทุกวิชาหรือยัง
หมดทุกอย่างแล้วครับ
โอเคงั้นฝากนะคะเสาร์อาทิตย์คัดคำศัพท์คำที่71ถึง80ต่อนะคะแล้วก็อย่าลืมนำใบงานใบประเมินนะคะมาส่งคุณครูด้วยนะ
ทุกอย่างแล้วค่ะ
วันนี้ผมไม่ไหน
คะ เสาร์อาทิตย์นี้
เอาไปส่งแล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมอัดวิดีโอวิชาต่างๆมาส่งด้วยนะคะคนที่ยังไม่ส่งคุณครูนะคะ
ผมเหลือ วิชาสุดท้ายครับวิชาขวัญการงานการคิด
ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ฝากนักเรียนนะคะเหมือนเดิมนะอย่าลืมท่องคัดคำศัพท์นะคะแล้วก็อย่าลืมมาส่งใบประเมินนะคะโอเคค่ะงั้นครูส้มกับครูขวัญไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับหัวหวาน